ในงานของเรามีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านบนเวทีนะครับ เราก็จะมีการแสดงของพี่น้องชาติพันธุ์นำเสนอทุกท่านได้รับชมเป็นประจำในทุกๆวันนะครับ ด้านหน้าเวทีก็มีการสาธิตนะครับ การปักผ้านะครับ โดยพี่น้องชาติพันธุ์ของเราด้วยนะครับ
การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายของเราที่มีทุนในเรื่องของทางด้านกลุ่มชาติพันธุ์อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการนำผลิตภัณฑ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร ในเรื่องของการแต่งกาย ในเรื่องของการศิลปะ ในเรื่องของ ภูมิปัญญา เรื่องของวิถีชีวิตของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์มา แสดงนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยียนจังหวัดเชียงรายของเรา ได้รู้จักได้การเผยแพร่